เอาแต่ยอดใหญ่ๆ เลยค่ะ ยอดน้อยบ่เอา มันบ่แซ่บพี่น้อง เอายอดอ่อนๆ อวบๆ เลย ดอกมันคุณยายแดงสิบ่เก็บหลาย เอาไว้ขยายพันธุ์ นี่ค่ะ ได้เลยค่ะ อุ๊ย เสียสละนาไฮ่หนึ่ง ปลูกผักบุ้งแก้วไปเลย ทั้งได้กินได้ขาย แถมผักอีฮีนมาเกิดนำ แถมผักสะแงงมาเกิดนำอีก ผักพายก็ปลูกนำกัน สวยเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งได้กินได้ขาย ผักพายก็ยอดงามงาม สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้พ้อกับคุณยายแดงอยู่ทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาของคุณยายแดงเองค่ะ คุณยายแดงมาเบิ่งข้าวค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งน้ำ ฝนตกเซาเลย ย่านน้ำฮั่วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ดีใจได้เห็นแดด ต้นไม้สิได้งามแน่ เดี๋ยวไปเลาะนากับคุณยายแดงค่ะ น้ำยังหลายอยู่ นาไฮ่ที่บ่ฮั่วค่ะพี่น้องค่ะ ไม่รั่ว ไม่รั่ว น้ำยังเยอะเลย คันนาบ่ขาดบ่ เลาะเบิ่งคันนาเนาะ โอ้ นี่เด้ หม่องนี่ น้ำไหลลิ่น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 อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังจะขาดค่ะ แต่ยังไม่ขาด เดี๋ยวเอากระจกมาอัดน้ำค่ะพี่น้องค่ะ มาเลาะนาค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นฮอดนา ฝนตกหึงโพด ฝนบ้านคุณยายแดงตกดีดีพี่น้องค่ะ 3 อาทิตย์เต็มๆ เลยค่ะ ตกแบบบ่มีแดดเลย มันหยังที่มันอยู่ลุ่มๆ แน่ เหลืองตายหมดพี่น้องค่ะ แต่ข้าวคุณยายแดงบ่มีปัญหา เพราะว่าคุณยายแดงอยู่นาดอนค่ะ คือสิพอได้กินอยู่ดอก แต่ผักบุ้งคุณยายแดงนะ เหลืองเลยค่ะ พอมันแดดออกจั่งสิได้ใส่ปุ๋ยใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ไฮ่นี่ปกติกะหว่านข้าวใส่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นข้าวเป็นผักบุ้งค่ะ บ่หว่านข้าวใส่ค่ะปีนี้ แต่มันก็ยังเล็ดลอดเกิดขึ้นมาอยู่ค่ะ กอบักใหญ่บักใหญ่ ปลูกผักบุ้งไว้กินค่ะ ปลูกผักบุ้ง ผักสะแงงนี่บ่ได้ปลูก เกิดเองค่ะ สวยสวยผักสะแงงก็ดี ทางโน้นเป็นคลองค่ะพี่น้องค่ะ เอาแมคโครเขามาขุดคลองให้น้อยหนึ่ง เอาไว้เลี้ยงปลากิน เอาไว้กินปลาธรรมชาติค่ะ ฝั่งคลองก็ปลูกหัวตะไคร้ค่ะพี่น้องค่ะ บ่อึดบ่อยากหลายหลายตะไคร้คุณยายแดง มีฮอดกอไผ่ค่ะพี่น้องค่ะ กอไผ่ไม้เลี้ยงอยู่แคมฝั่งน้ำ แคมฝั่งคลอง หม่องล้างผักบุ้งค่ะพี่น้องค่ะ หม่องล้างผักบุ้งคุณยายแดงสบายบ่ ไปเก็บผักบุ้งหม่องนี้ค่ะ แล้วก็มาล้างหม่องนี้ค่ะ นี่ไงคะ หม่องนั่งค่ะพี่น้องค่ะ เศษผักบุ้งก็ให้ปลากินค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินผักบุ้งก็มาเก็บมาเด็ดเอาค่ะ เป็นผักบุ้งแก้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายแดงสิพาพี่น้องเบิ่งผักบุ้งแก้วก่อน เดี๋ยวคุณยายแดงจะมาเด็ดผักบุ้งไปผัดซะหน่อยวันนี้ค่ะ ผักบุ้งฝนตกหลายก็บ่อยากงามปานใดค่ะพี่น้องค่ะ ยอดมันค่ะ ยอดผักบุ้งแก้ว ใหญ่บ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ ตัดบ่อยจังเลย ตัดดุขนาด ป่งนำก็บ่ทัน ใหญ่นำก็บ่ทันค่ะ ผักบุ้งแก้วนี่ มีผักบุ้งแก้วอยู่ไฮ่นาหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ โตไม่ทันเลยค่ะ ตัดบ่อย ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มาสั่งแล้วสั่งอีก ฝนตกมันบ่อยากป่งค่ะพี่น้องค่ะ มันชะล้างน้ำหลาย บัดนี้ละมันแดดแล้วสิได้ใส่ปุ๋ยให้มันก่อน มันล้างน้ำพุ่นน้ำปุ๋ยไปเบิด มันเปื่อย บ่ได้เปื่อยฮอด บ่ได้เปื่อยแต่ผักบัว ผักบุ้งก็เปื่อยเหมือนกันค่ะ แต่พอได้กินอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ยอดนี้สวยๆ ค่ะ มาย่างทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มาย่างน้ำ เห็นคุณยายแดงของเครือผักบุ้งล้มนี่สิว่าจังไดนี่ เครือผักบุ้งก็ใหญ่ๆ <laughs> โอ้ย ย่างมาเบิ่งผักพายค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อสิได้ผักพายมาพร้อม พายมันป่งยอดอยู่บ่ ผักพาย ผักก้านจองค่ะ โอ้โห ยอดผักพายสวยเลย นี่เด้พี่น้องคะ เคยกินอยู่บ่คะผักพายนี่ ภาคอีสานคือสิฮู้จักอยู่ดอกเนาะ แต่ภาคอื่นเนาะน่าจะไม่รู้นะคะ ภาคอื่นกินเป็นไหมคะ ถ้ากินเป็นบอกคุณยายแดงด้วยนะคะ ภาคอีสานนี่ชอบมากเลยค่ะ ผักก้านจอง เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ก็ได้ เอาไปเมี่ยงตำบักหุ่งก็ได้ เอาไปลวกกินกับขนมจีน ขนมจีนน้ำปลาร้าค่ะ ถืกกักปานหยัง ถืกกันปานหยัง ของแซ่บคู่กันเลยค่ะ โอ้ย ยอดผักพาย สุดยอดเลยค่ะ แบบนี้แหละค่ะ อร่อยอร่อยนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้จะอร่อยมากเลยค่ะ อ่อนๆ เลยค่ะ โอ้ย ดอกผักพาย นี่ ดอกแบบนี้อร่อยค่ะ ดอกแบบนี้ค่ะ นี่นี่นี่ ตัวนี้ค่ะ แซ่บค่ะ แบบนี้นี่ อร่อยเลยค่ะ กินได้ทั้งดอก กินได้ทั้งใบอ่อนค่ะ นี่แบบนี้ก็อร่อยค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอดีแซ่บค่ะส่ำนี้ ผักพายหรือว่าผักก้านจองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นผักที่ปลูกง่ายง่ายค่ะ บ่ได้ย้านน้ำหลายค่ะพี่น้องค่ะ และก็ไม่เลือกฤดูด้วย ขอให้มีน้ำตลอดปี เขาก็อยู่ได้แล้วค่ะ ป่งยอดป่งดอกให้เฮากินตลอดปี นี่ค่ะ คุณยายแดงจะบอกวิธีขยายพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นมันนะคะ ต้นใหญ่นี่ ตอนเอามาหาต้นน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ต้นแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกมันค่ะ ดอกมันที่แก่แล้ว แล้วมันก็เป็นยอดของมันเองค่ะ เป็นต้นของมันเองค่ะ แล้วมันก็โน้มลงมาค่ะ นี่ค่ะ แล้วมันก็ไปจุกใส่ดิน มันก็เกิดขึ้นแล้วเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ดอกแก่มันนี่ค่ะ เฮาจ่งไว้ ถ้าเฮาอยากได้หลายๆค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันก็แก่ไปแก่ไปแล้วมันก็เป็นต้นของมันเองค่ะ เราไม่ต้องปลูกยากเลยค่ะ นี่ มันก็โน้มกิ่งลงมาเองค่ะ โน้มลงมาหาน้ำ ลงไปฮอดดิน เดี๋ยวมันก็ไปป่งฮากป่งรากออก จุบใส่ดินก็เป็นต้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายๆเลยค่ะ คุณยายแดงบ่ได้ซื้อค่ะ ไปขอพี่น้องมา ไปขอมาประมาณหว่าง 20 ต้นนี่แหละค่ะ มาปลูกแคมคันนาค่ะ ปลูกผสมกันกับผักบุ้ง มันก็สิออกมาออกมาเรื่อยๆ ถ้าเฮาอยากได้ไปขยายไปหม่องอื่น เฮาก็เก็บเอาหม่องนี้แหละค่ะ นี่ เก็บเอาหม่องนี้ค่ะ ตัดเอาเลยค่ะ เวลามันป่งฮากป่งรากแล้วค่ะ นี่มันป่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ รากมันค่ะ ดอกมันที่มันบานมันแก่แล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นต้นเลยค่ะ นี่มันเป็นต้นแล้วค่ะ บ่ต้องไปเพาะยากค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นของมันเองค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นของมันเองค่ะ เดี๋ยวมันก็ลงดินค่ะ มันก็ลงดินแบบนี้ค่ะ เฮาใจฮ้อน เฮาอยากได้เร็ว เฮาก็ไปจุบใส่เลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ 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 มันก็เป็นต้นขึ้นมาเลยค่ะ บ่ต้องไปเพาะยากค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะ แถมขายดีอีกค่ะ ร้านขนมจีนน้ำปลาแดกน้ำปลาร้า ร้านขนมจีนน้ำกะปิ บ่ว่าน้ำหยัง น้ำกะทิ น้ำป่าเขาก็ชอบค่ะ มีไม่พอเลยค่ะ ขายกำละ 5 บาท 10 บาทค่ะ เดี๋ยวคุณยายแดงก็จะขยายให้เต็มหมดเลยค่ะ พื้นที่ ตรงไหนที่มันว่างๆ ตามแคมคันนาคุณยายแดงค่ะ คุณยายแดงจะเอาไปใส่ค่ะ มันกำลังป่งยอด มันกำลังออกลูกออกแม่แผ่ลูก คุณยายแดงก็จะจับเอาตรงนี้แหละค่ะ จับไปแล้วก็ไปจุบใส่จุบใส่ดิน มันก็ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ ขอให้มันมีน้ำตลอดปี เราก็เก็บตลอดปีค่ะ พี่น้องขา สบายสบาย มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ นี่ ผักบุ้งคุณยายแดง ขนาดบ่งามปานใดเด้นี่ค่ะ พี่น้องคะ ก็พอได้เก็บอยู่ค่ะ เดี๋ยวฝนเซาตกแล้วคุณยายแดงจะมาใส่ปุ๋ยให้มันค่ะ เดี๋ยวมันก็เขียวขึ้นมาอีก มันบัดฝนค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกหลายโพด ต้นไม้อื่นๆ นี่เกือบเรียบค่ะ แต่ผักบุ้งมันก็ยังอยู่ แต่แค่เหลืองๆ ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟื้นฟูอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้มาดูผักสะแงงค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเคยเห็นผักสะแงงบ่คะพี่น้องคะ ผักสะแงงบ่ได้ปลูกมันเกิดเองค่ะ หอมดอกผักสะแงง ยามฟ้าแลงค่ำลงมาค่ะพี่น้องคะ แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าหอมหวนหวน เขียดโม่เขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วนเด้พี่น้องเอ้ย คุณยายแดงมาเก็บผักสะแงงกะม่วนม่วน บ่ได้ไปหายาก ลงมาท่งนามาฮอดนาไฮ่นี่โลดได้โลดค่ะพี่น้องคะ มาเด็ดเอาโลด สบายคือหยังนี่ ขี่อีแต๊กๆ ลงมาเอาโลดเลยค่ะพี่น้องคะ บ่ต้องซื้อค่ะ ผักสะแงงเขาก็ไปขายกันแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นผักอีฮีนค่ะ เป็นผักโบราณค่ะพี่น้องขา เอาไปกินกับแจ่ว เอาไปแกงใส่ปลาเค็งน้อยก็ได้ค่ะพี่น้องขา ถ้าเราอยากกินสุกแล้วก็เอาไปลวกค่ะ ไปเมี่ยงแกงหน่อไม้ค่ะ คนโบราณเขาชอบ เป็นผักโบราณโบราณค่ะ บ้านคุณยายแดง กินผักโบราณค่ะ กินผักตามธรรมชาติค่ะพี่น้องขา นาคุณยายแดง นาไฮ่เดี่ยวมีผักสี่ชนิดค่ะ มีผักสะแงงแล้วก็ผักอีฮีนค่ะ
ผักก้านจอง
ผักบุ้งแก้วด้วยค่ะ ข้างๆ ก็เป็นคลองค่ะ นาไฮ่เดี่ยวนี่มีคลองพร้อม เอาไว้กินปลาธรรมชาติค่ะ เวลายามเดือน 11 เดือน 12 น้ำแห้งค่ะ ปลาธรรมชาติมันก็สิไปค่อนอยู่คลองคุณยายแดงค่ะ เอากระด้งมาตึกเอา เอาเบ็ดสิดมาสิดเอาทีละโตสองโต พอได้อยู่ได้กินแต่ละมื้อละมื้อค่ะพี่น้องค่ะ จั่งประหยัดค่าแนวกินพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ เงินมันหายากค่ะ นอกจากมีผักแล้วก็ยังมีข้าวแถมมาอีกค่ะ สวยๆ ค่ะ ของแถมค่ะ ข้าวค่ะ กอบักใหญ่บักใหญ่หนึ่งค่ะ พี่น้องคะ ไปเก็บผักกันค่ะ ไปตัดผักบุ้งช่วยคุณยายแดงค่ะ โอ้ย คันนากับพละสูง ปึ๊บ ชึบ นี่ เอาเลย เลือกเลย งามบ่คะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมาซอยคุณยายแดง ใครอยากผักบุ้งมานาคุณยายแดงเลยค่ะ มีผักบุ้งแก้วสวยๆ มีทั้งผักบุ้ง ผักอีฮีน หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย มาเก็บกับคุณยายแดงเลยค่ะ เลือกยอดเองเลย ใครอยากได้ยอดสวยก็เลือกเอา ได้แล้ว โอ้ย เบิ่งแน่นี่ มันละคักแท้นี่พี่น้องคะ วึบ มาแล้วค่ะ ผักบุ้งแก้วสวยๆ ค่ะ สวยบ่คะพี่น้องคะ อวบๆ เลยค่ะ คุณยายแดงเด็ดเอาแต่ยอดมันค่ะพี่น้องคะ เอาแต่ยอดอ่อนๆ มันค่ะ โอ้ เอาผักพายได้บัดนี้ นี่เลย ผักพายก็เอาแต่อวบๆ เลย เอาแต่ยอดใหญ่ๆ เลยค่ะ ยอดน้อยบ่เอา มันบ่แซ่บพี่น้อง เอายอดอ่อนๆ อวบๆ เลย ดอกมันคุณยายแดงสิบ่เก็บหลาย เอาไว้ขยายพันธุ์ มาแล้ว มาแล้ว สบายมากเลยค่ะ ปลูกผักพายค่ะพี่น้องค่ะ คุณยายแดงปลูกไว้กินค่ะ ยังไม่ได้ขยายต่อเลยค่ะ วันนี้เอาไปกินก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปลวกค่ะ ลวกกินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ กับข้าวปุ้นค่ะ นี่ค่ะ ได้เลยค่ะ อุ้ย ปลาไหล ห่อปนกัน เอามาอ้างพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งผักคุณยายแดงนี่ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดคือคุณยายแดง อยากปลูกคือคุณยายแดง เสียสละนาแล้วค่ะ ไฮ่น้อยๆ หนึ่งก็ได้ค่ะ ปลูกผักบุ้งแก้วไปเลยค่ะ ทั้งได้กิน ทั้งได้ขายนำค่ะ พี่น้องค่ะ ปลูกมันก็แพร่เร็วๆ ผักสะแงงก็ได้ ผักอีฮีนก็ได้ ผักพายก็งามงาม ปลูกก็ง่ายง่าย เบิ่งยอดผักพายคุณยายแดงนี่ สวยๆ อวบๆ เลยค่ะ พี่น้องค่ะ สละนาไฮ่เดียว ได้กินทั้งปลาทั้งผัก มื้อใดอยากปลาก็ถือมองถือเบ็ดมานำพี่น้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า คุณยายแดงจะพาไปปลูกผักพายหรือว่าผักก้านจองนะคะ คุณยายแดงสิเมือผัดผักบุ้งกินเที่ยงละค่ะ ค่ะ พ้อกับคุณยายแดงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บาย